คัมภีร์ 5 ห่วงโดย มิยาโมโต้ มูซาชิ แปลและอ่านออกเสียงโดย Lordofwar Nick
คัมภีร์แห่งอาโป 33 สิ่งที่เรียกว่าการพาดรับ สิ่งที่เรียกว่าการพาดรับนั้น คือ ยามตีประสานกับศัตรู เมื่อกลายเป็นจังหวะ ต๊กตังต๊กตัง ณที่ศัตรูตี ให้พาดด้วยทจิของตนแล้วตี จิตที่พาดประสานนั้น มิใช่สักแต่ว่าพาดไป อีกทั้งมิใช่รับ ให้พาดทจิที่ตี ตอบทจิที่ตีของศัตรู จากพาดให้ตีศัตรูโดยไว พาดให้ชิงลงมือก่อน ตีให้ชิงลงมือก่อน เป็นข้อใหญ่ใจสำคัญ หากจังหวะพาดประสานกันดี ถึงศัตรูจะตีแรงอย่างไร หากตั้งจิตพาดสักเล็กน้อย ปลายทจิจะมิได้ตกเลย สมควรฝึกเอาให้ได้ คิดพินิจให้ดี